สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม นกกระทามันร้องไงร้องจิ๊บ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 อย่างนี้ละมั้งนะเกมนี้ชื่อว่า Quail Crossing นะ แปลว่านกกระสาข้ามถนน <laughs> เกมนี้เนี่ยมีเนื้อหารุนแรงนะ ถ้าใคร ใจไม่ดีเนี่ย อาจจะทนดูไม่ไหวก็ได้นะเพราะว่าเราจะเป็นนกกระสาที่ พาลูกๆข้ามถนนนะแล้วข้ามถนนมันก็จะมีอันตรายรอเราอยู่ เกมนี้นี่น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากพวกเกมกบข้ามถนนอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะก็น่าสนใจเลยทีเดียว <laughs> เราไปลองเล่นกันดีกว่าว่ามันจะสะเทือนใจขนาดไหนนะใช้จอยเล่นได้นะนี่ไป ด่านหนึ่ง อย่าลืมเรียกลูกๆด้วยล่ะเนี่ยแล้วเราก็ต้องมานี่เราต้องมากกไข่นะ พอกกไข่ลูกมันก็จะโผล่มาเห็นป่ะ ปึ๊บได้ละได้ไข่ นี่ มันจะมีเวลานะ ก็โอ้โห รถมันแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะเราอยู่ริมถนนเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเรารอรถวิ่งไปก่อน มันดังฟู่ฟู่แล้วเรารีบข้ามนะมาเร็วลูกเร็วเข้าลูก แม่จะปกป้องลูกเองโอ้โหแล้วมีอยู่ตรงนี้อีกฟองหนึ่งเร็วเข้าหลบเข้ามาอย่าให้โดนรถ จิตใจของคนเราอ่ะมัน ไม่สนใจหรอกว่า จะมีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ที่ริมถนนหรือเปล่านะโอเคตรงนี้ไม่มีละ แม่จะปกป้องลูกเองว่าแต่ทำไมแม่ไข่ทิ้งเรี่ยราดขนาดนี้นะ นก กระทาเนี่ยเคยกินแต่ไข่นกกระทานะไม่เคย <laughs> อ้าวโอ้มีสองคันแล้วเนี่ย น่ากลัวจริงๆมาครึ่งทางก่อนโอ้ไม่ได้แล้วไม่ทัน ไปเลย ไม่เร็วเข้าลูกเร็วเข้าลูก เอ้าเวลาหมด มันมีเวลาเราช้าไปนะโอเคเราต้องเร็วกว่านี้นะเร็วเข้า บวก2วิ ซ้ายบนมันมีเวลานะเมื่อกี้เราแบบลีลามากไปหน่อยนะ เร็วเข้าทำเวลาลูกรีบโตรีบออกมาเราข้ามถนนกันลูกเร็วเข้า เร็วเข้ามา โอ้โห มัน เห็นตอนที่ลูกนกมันโดนไหม มันทรมานใจเหลือเกิน กกไม่ดีก็ไม่ฟื้นด้วยนะออกมาเร็ว เคยกินแต่ไข่นกกระทานะมัน อร่อยดี <laughs> เร็วเข้าลูกมาทางนี้หมายสุดทางหลบไว้โอเค แล้วไข่ไปอยู่บนถนนเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าทำไมแม่ถึงได้ไข่ทิ้งไว้เรี่ยราดขนาดนี้นะ แล้วพ่ออยู่ไหนเนี่ย30 วิแล้วต้องเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทัน โอ้ยกกไม่ตรงก็ไม่ได้เลยนะ เร็วเข้า29 วิ มา2 คันแล้วข้าม1 2วิ่งตามลงมาเร็วเข้าลูกพ่อลูกแม่โอ้ทำไมมันมาต่อเนื่องเงี้ย โอ้โห หมดกัน โอ้ สะเทือนใจ <laughs> พอไหมเนี่ย10 ฟองพอดีเลยอ่ะโอ้โหลูกมาไม่ครบตรงนี้มีอีกสักฟองไหมไม่มีแล้วเหรอ โอ้โหไม่จริงนะ ตื้อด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 ื้อตายไปเป็นเบือเลย โอ้โห <laughs> เสียใจอ่ะต้องใช้การเรียกด้วยเหรอมันเรียกไงอ่ะมันไม่สอนนี่ แต่มันบอกมันเรียกได้นะเรียกลูกให้ลูกรีบมาเหรอ กดไงวะ สอนหน่อยดิ มันมีวิ่งด้วยนะสปรินต์ แต่มันวิ่งเฉพาะเรานี่เร็วเข้าลูกตามแม่มา อ๋อมันกดตัว A แล้วมันเหมือนจะเรียกลูกนะลูกมันจะมาไวๆนะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ากด B เนี่ยจะเป็นวิ่งนะมันไม่ได้สอนเราเล่นนะ คือเราไม่ต้องกดอะไรเลยเราเดินไปยืนบนไข่เนี่ยมันก็จะนั่นเอง กด B มันจะสปรินท์ ที่เห็นเมื่อกี้กระพือปีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคได้มาครบแล้วไปเร็วลูก วิ่งตามแม่มา เร็วเข้า กุ๊ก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  โอ้มีตรงนี้อีกฟองหนึ่งเหรอ หน้าบาดเสียวจังเลยช่วย1ตาย10ทำไงดีล่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้ไปก่อนลูก อดทนไว้เอาหมดเวลาแล้วนี่หว่า โอ้โหไม่ได้นะงกมากก็ไม่ได้ เอาใหม่ <laughs> ผ่านได้สัก 3-4 ด่านก็ดีโอ้โหแล้วมีกลางถนนด้วยนะมันคืออะไรใครคิด ใครไปไข่ทิ้งเรี่ยราดไปตรงนั้น โอเคแต่ไม่ว่าใครจะไข่ทิ้งเรี่ยราดไว้ ลูกไม่ผิดแม่จะ ช่วยลูกให้ได้โอ้โห ไอ้รถใจดำเอ้ย ไม่เห็นใจสัตว์โลกเลยอ่ะ ดูในคลิปต่างประเทศเขาแบบว่าลงมาช่วยสัตว์ไม่ใช่เหรอวะนกกระทาไม่ใช่สัตว์เหรอ อย่า จิตใจ โอ้โหถ้าเก็บหมดมันก็บางทีมันก็ไม่ทันนะเนี่ยมันแบบมันเยอะไปนะกว่ามันจะวิ่งมาถึงตัวหนึ่ง ไปเลยดีกว่าแม่คงต้องทิ้ง ลูกๆส่วนหนึ่งไว้ตรงนั้นแหละไปเร็วตามแม่มา อู้ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วขอเก็บเพิ่มหน่อย อย่างน้อยที่สุดแม่ต้องช่วยให้ได้มากที่สุด มันไม่ใช่ความผิดของลูกเลยที่ลูกไม่ได้เกิดมา มันเป็นความผิดของแม่เอง ที่แม่ ดูแลไม่ดีพอโอ้รอบนี้มาเยอะเว้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไปหมดโอเค ภูมิใจว่ะ ได้อะไรอ่ะ Golden Award อ๋อไอ Silver กับ Golden อะไรเนี่ยมันก็คือแบบว่า ระดับคะแนนนะ แล้วมันใส่หมวกได้ด้วยนะกดยังไงอ่ะใส่หมวก setting มีไหมไม่มีเหรอ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันคือมันแต่งตัวเจ้านกนี่ได้ด้วยนะ ไป อึ๊บ เร็วเข้าเร็วเข้า ดีนะที่ใช้จอยเล่นได้ถ้าใช้จอยเล่นไม่ได้มันจะยากมากเลย เตรียมพร้อมแล้วลูก เร็วเข้า มาทางนี้เร็ว มี พี่น้องของลูกอยู่กลางถนนน่ะแม่เอาไงดีโอ้โอ้โอ้ แม่รีบกอกรีบกอก โอเคได้มาอีกสองมีตรงนู้นอีกเหรอ นี่ตรงนี้อุ้ย มีลมพัดด้วย แม่ต้องช่วยลูกให้ได้ ปึ๊บ โอ้ โอ้โหช่วยหนึ่งแล้วก็ตายหนึ่ง มีตรงนี้อีกโอ้โห my god เร็วเข้ากลับมาแล้วลูก โอ้อู้ เสียวสันหลังวูบเลย <laughs> โอ้โหพามาได้เยอะอยู่นะเนี่ยไม่ธรรมดา เดี๋ยวลูกๆวิ่งดีๆ นี่เข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ เอาว่ะ ต้องช่วยให้ได้มากที่สุดนี่คือการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ การเลือก ของ <laughs> การคัดสรรทางธรรมชาติ เร็วเข้าไป กลับมา มันไปแล้วเร็วเร็วเข้าลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้มีตรงนู้นฟองหนึ่งต้องทิ้งไว้แล้วแหละ แม่คงช่วยลูกไม่ได้ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะเอาหนึ่งไปแลกกับ10มีกลางถนนด้วยเหรอวะใครคิดเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ เร็วเข้าเร็วเข้าลูก โอเค เราเรียกแล้วมันจะมากองรวมกันได้นะแบบว่า บีบให้วงมันเล็กลง เชื่อแม่ ตามแม่มา โอ้มีมอไซค์ด้วย มอไซค์นี่มันเหมือนจะแบบเร็วกว่า รถยนต์หรือเปล่าเหลือ24วิแล้วต้องเร็วเข้าเร็วเข้าลูกตามแม่มาเร็วเข้า พอเราข้ามไปเสร็จเราก็ต้องรีบกดแบบนั้นไงตรงนี้มันจะมีรูนะตรงไหนที่มันมีเหมือนเป็นหญ้าๆเนี่ยแบบมีเศษขยะมันจะมีรู ชิบหายแล้วเหลือ2วิ เร็วเข้า ตามแม่มาเร็วลูก เร็วเข้า จะหมดเวลาแล้ว เร็ว มาไม่ทันแล้ว ทันเฉยเอ้า ไม่ทัน อุตส่าห์ไปถึงแล้วนะมันแบบมันรวมเวลาไม่ทัน เกมมันต้องรีบเล่นอยู่นะมันจะมาใจเย็นเหมือนเกมไอ้กบข้ามถนนไม่ได้นะ เร็วเข้า จึ๊ดนี่ตรงนี้ ถ้าตรงไหนมันมีหญ้าๆแบบ ใกล้ๆพุ่มไม้แสดงว่าตรงนั้นไม้เข้าได้นะ เร็วรถวิ่งไปดิ วิ่งไปเราก็จะไปเอาไข่ เร็วเอาหัว เสียใจ <laughs> โอ้โห แล้วไข่มันแรนดอมเลยนะมันไม่ใช่ว่าไข่มันที่เดิมทุกครั้งนะ เกมดีมีคุณภาพต้องรู้จักการแรนดอม ตึ๊ดๆใช่ไหมไข่มันจะเหมือนจะแรนดอมบ้างเป็นบางฟองหรือเปล่าหรือว่าเท่าที่เดิมตลอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว รถมาเร็วมากเลยลูกแม่ไม่สามารถช่วยได้ทัน เอาวะไปก่อนไปก่อน <laughs> เล่นแล้วตัวเก่งอย่างกับเล่นเกมผี มาเร็วลูก ไป ยังเหลือเวลาอยู่ไหมเนี่ย มีอยู่นะ มันต้องได้16ฟองอ่ะมันไม่พอ เร็วเร็วมาทางนี้เร็วลูก ถ้าคะแนนไม่พอมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะ นี่อันนี้ผ่านละไปเร็วเข้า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  รวมพลังรวมพลังเอาอีกฟองนึงอีกฟองนึงรวมพลังเร็วลูก เข้ามารวมกัน ผ่านแล้ว18ฟอง <laughs> เอาว่ะช่วยได้น้อยก็ยังดีกว่าช่วยไม่ได้เลย ทำไงถึงจะไปใส่หมวกได้ล่ะเนี่ย <laughs> เกมมันใส่หมวกได้ใส่หมวกน่ารักน่ารักไปเร็ว ไม่รู้ว่าเกมมันจะมีเขาเรียกว่ามี mechanic อะไรให้เราได้เล่นมากกว่านี้ไหมนะ เร็ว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 สองคันคันหนึ่งนะตรงนี้ ไปแล้วนะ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  <laughs> ข้ามก่อนข้ามเร็วลูก เพื่อความปลอดภัยอยู่ไกลๆแม่ไว้โอ้กลัวแม่ไปช่วยตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง อ้า ใจที่มันแตกสลายนะ ไม่มีเลยไม่มีชะลอให้เลยเห็นแบบแม่นกอยู่กลางถนน ตกใจหมดเลยบ้า เห็นแม่ลูกอยู่กลางถนนนะแทนที่จะชะลอรถหน่อยพุ่งเข้าทับเลย ไปนะโอ้โหแม่เกือบซวยแล้วอึ๊บอึ๊บเร็วเข้าตามแม่มา โอ้โหมันต้องใช้ตั้ง16ฟองเลยเหรอวะ อยู่กลางถนนทั้งนั้นเลยอ่ะ เรียราดเหลือเกิน อีก2ฟองเท่านั้นแหละตรงนี้ได้นี่มุมนี้ อย่าเลยเส้นขอบลูกมาแล้วเนี่ยผ่านแล้วลูก เร็วเข้า รวมพลัง เราต้องผ่านให้ได้นะลูก ประทับใจตัวเองว่ะ เฮ้ยขอบคุณที่เล่น demo นะ <laughs> อ๋อก็โอ้โหมีถนนมีน้ำแข็งมีอะไรด้วย เกมมันก็ เป็นระบบที่ง่ายๆนะแต่ก็จริงๆก็คาดหวังว่ามันจะแบบมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นมากกว่านี้นอกจากแค่ด่านนะแบบ แต่นกกระทามันจะทำอะไรได้มากมายนะมันก็มีวิ่งเร็วกับมีเรียกลูกมารวมกัน2อย่างนะตอนนี้เท่าที่เห็นนะ แต่เกมมันน่ารักดีนะแล้วก็สะเทือนใจดีด้วยนะตอนที่แบบว่า <laughs> พรั่ว <laughs> โอเคถ้าใครสนใจก็ลองไปเปิดดูนะเกมนี้มันถือว่าน่ารักดีนะ แปลกใหม่ โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ Goodbye thank you ที่เฉอลาก่อย